รักเก่าทำช้ำ ดาราสาวโสดยาว เข็ดคนในวงการไม่ขอคบดาราอีก หลังเลิกลากับทอยปฐมพงษ์และกลับมาเป็นโสดอีกครั้ง ดาราสาวจีน่าวิรายา บอกตอนนี้ยังโสด ไม่กลัวว่าจะโสดยาวๆ มีคนเข้ามาบ้าง แต่สำหรับดาราคนในวงการนั้นขอเซโน ไม่พร้อมเปิดใจให้คนในวงการอีกแล้ว ยังยืนยันคำเดิม ไม่กลัวว่าจะโสดยาวตามที่พูด เรื่องจริงมีคนเข้ามาแหละ จะบอกว่าไม่มีเลยก็ไม่ใช่ ซึ่งในหัวเราตอนนี้มีคะแนนเพิ่มขึ้น ถ้าได้ไม่ถึงครึ่งก็รู้ว่าปลายทางคือเลิกอยู่ดี หนุ่มๆในวงการมีส่งไดเรกมาจีบจริง แต่ที่สำคัญคือไม่พร้อมเปิดใจให้คนในวงการอีก ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดีนะ แต่เรารู้สึกว่านอกวงการเหมาะกับไลฟ์สไตล์เรามากกว่า เพราะในวงการเราเรียนรู้มาแล้วว่ามันติดปัญหาเรื่องเวลา ตอนนี้โสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะบอกว่าชีวิตเรามีความสุขด้วยตัวเองได้แล้ว ถ้าใครจะเข้ามาถ่วงความสุขก็ไม่อยากเริ่ม อายุเราก็เพิ่มขึ้นทุกวัน